สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีวันทำงานจ้า ทำงานยังไงให้มีความสุขอย่าไปเครียดกับงาน มีงานก็ทำไปจ้า สู้ๆกันทุกคน ดูดิแมคโครตักหรือยัง เห็นไหมคะ
แท็กซี่รอคอยกันแล้วค่ะกับมหกรรมการแจกแท็กซี่ครั้งยิ่งใหญ่ในงาน
เอ่อ วันนี้มาแคนซันนะคะพอดีวันนี้
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพแจกแท็กซี่คันที่
เราไม่ได้แบกขึ้นเองเนาะ แมคโครตัก พอแมคโครตักเต็มปุ๊บเราออกไปทิ้งเลย
ยี่สิบหกนะคะ
เราไม่ได้ขึ้นถ้าวันไหนขึ้นนี้ก็เต็มยศค่ะ
คาราบาวแดงยังยืนหยัดต่อยอดอาชีพด้วยการแจกรถแท็กซี่ป้ายแดงมูลค่าเก้าแสนกว่าบาท
กางเกงขายาวเสื้อแขนยาว
เกือบล้านเลยนะคะคุณผู้ฟังซึ่งแจกต่อเนื่องมาจนถึงคันที่ยี่สิบหกแล้วค่ะ
มีหมวก รองเท้าผ้าใบถุงเท้าอันนั้นเต็มยศคือว่าเราไปขึ้นเอง
นับนัดรนรวมพลค่ะนัดรวม
แต่วันนี้แมคโครตักก็สบายสบายค่ะ